คุณแม่แชร์เรื่อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณแม่แชร์เรื่องนะคะ วันนี้ขึ้นหัวข้อคลิปอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนำส่งเพิ่มนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินไหมนะคะ แล้วถ้าได้จะมีการจ่ายเงินเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมรายละเอียดกันเลยนะคะ จากการที่ทางภาครัฐนะคะ มีมาตรการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ โดยให้ผู้ที่มีคุณสมบัติตรงตามที่ประกาศนะคะ ได้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ ยี่สิบ กว่าวันแล้ว นับตั้งแต่วันที่ลงทะเบียนนะคะ แต่ว่าหลายๆท่านก็ยังมีความหวังนะคะ ว่าจะได้เงิน ห้าพัน เพื่อที่จะนำมาช่วยแบ่งเบาภาระในครอบครัวนะคะ แต่ว่ารอนานนานนานเหลือเกินนะคะ ก็ยังไม่มีข้อความหรือ เอส เอ็ม เอส นะคะ ส่งมา ซึ่งล่าสุดนะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสาม ก็เป็นการจ่ายเงินล็อตที่สามนะคะ สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งนะคะ ว่าท่านลงทะเบียนผ่านเกณฑ์แล้วได้รับเงิน ห้าพัน ซึ่งมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน ในรอบที่สามนี้นะคะ จำนวน แปดแสน คน มูลค่านะคะ สี่พัน ล้านบาท ล่าสุดนะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายของการจ่ายเงินรอบที่สาม ซึ่งระบบนะคะ ก็จะทำการส่งข้อความให้กับผู้ที่ผ่านสิทธิ์ได้เงินนะคะ ซึ่งโครงการนี้จ่ายเงินให้กับผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ ไปแล้ว สามจุดสอง ล้านรายนะคะ เป็นเงิน หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาท ขณะเดียวกันนะคะ มีการตรวจสอบสิทธิ์ผู้ลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกันก็พบว่ามีสถานะใหม่นะคะ ขึ้นมานั่นก็คือสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนำส่งข้อมูลเพิ่ม คาดว่าถ้าตรวจสอบเสร็จนะคะ ผ่านก็น่าจะได้รับเงินในรอบถัดไปนะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกสาม นี้ ผู้ที่อยู่ในสถานะอยู่ระหว่างรอการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มนะคะ ขั้นตอนแรกท่านจะได้รับสถานะอีกสถานะหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีข้อความนะคะ เป็นสถานะให้ข้อมูลเพิ่มเติม ท่านก็เข้าไปเพิ่มนะคะ ข้อมูลที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ แล้วท่านก็ไปตรงเมนูที่เป็นสีเขียวนะคะ แถบที่เป็นสีเขียวให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หลังจากท่านให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็รอสักประมาณหนึ่งหรือสองวันนะคะ แล้วท่านก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนำส่งเพิ่มนะคะ สำหรับผู้ที่อยู่ในสถานะอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน นะคะ หากท่านไม่ได้รับข้อความว่าท่านไม่ผ่านสิทธิ์นะคะ ก็ลองเข้าไปเช็คข้อมูลเรื่อยๆนะคะ ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ซึ่งถ้าหากท่านผ่านเกณฑ์นะคะ ก็น่าจะได้รับเงินประมาณวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกสาม เป็นต้นไป ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอดทนอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็มีการแจ้งเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนสถานะหลายท่านนะคะ ที่ได้ส่งข้อความเข้ามาแจ้งนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ได้เงินเข้าไวๆ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ